ครัวคุณต๋อยวันนี้อยู่ที่
ห้องอาหารแสนคำเทอเรสเจียงใหม่เจ้า ห้องอาหารแสนคำเทอเรสเปิดมา ยี่สิบแปด ปีแล้วเจ้า บรรยากาศที่เห็นอยู่นะเจ้าคือนาข้าวของห้องอาหารแสนคำเทอเรสเจ้า ที่ห้องอาหารแสนคำเทอเรสของเราก็มีเมนูหลากหลายเลยนะเจ้า ตึงอาหารไทยและอาหารไทยล้านนา ถ้าได้แวะมาเจียงใหม่ มามาปะกันนะเจ้ากับพี่ตุ๊ตู่พี่ตุ๊ตู่อยู่เกิดอยู่วงนกแลนะเจ้า ถ้าได้มาแสนคำเรามาปะกันที่นี่นะเจ้า ยังจำกันได้อยู่กับเจ้า เดี๋ยวฮ้องเพลงให้ฟัง ไปเป็นด็อกเตอร์ หรือเป็นนักศึกษาที่ไหนเป็นคุณนายบ้านใดบ้านใด ถ้าอยากฟังและอยากเจอกัน มาเจอกันที่ห้องอาหารแสนคำเทอเรสเจียงใหม่เจ้า